ให้ตายเถอะเจ้าเฉินเฉียนสารยุ่งกับใครไม่ยุ่งยายต้องไปยุ่งกับเจ้าดาวร้ายผู้นี้ด้วยนะคุกเขาขอโทษเสีย ท่านลุงหุบปากซะ พี่เฉินเขานั้นโง่เขลาเบาปัญญาท่านจะลงโทษเขาอย่างไรก็แล้วแต่ท่านเลยข้าจะไม่สอดมือเด็ดขาด ย้อนกลับไปตอนอยู่สถาบันเป่ยหมิงเขาสามารถทุบตีข้าจนบาดเจ็บสาหัสได้ทั้งที่ยังไม่บรรลุขอบเขตเต๋าเสียด้วยซ้ำตอนนี้เขากับข้าเป็นขอบเขตปรมาจารย์ทั้งคู่ข้าไม่อยากเอาหน้ามาเสียที่นี่หรอกนะ หลานชายของเจ้าข้าจะไปลงโทษได้เยี่ยงไรล่ะ ท่านกล่าวถูกแล้ว ทำเป็นพูดดีจริงๆก็แค่ต้องการให้ข้าลงมือเองไม่ใช่หรือ หอเพียงแค่เขากล่าวนายน้อยเฉินก็ลงมือกับเฉินเฉียนซานเลยหรือ เจียงเฉินต่อหน้าคนมากมายเช่นนี้ช่วยรักษาหน้าข้าหน่อยเถอะแล้วข้าจะจ่ายส่วนที่เจ้าดื่มกินไปวันนี้ให้เอง แค่นั้นเองหรือตอนนั้นที่สถาบันเป่ยหมิงต้องขอบคุณเจ้าเลยนะที่ทำให้ข้าเกือบถูกนักฆ่าจากสลาแห่งความมืดสังหารเอา เจ้ายังจะต้องการอะไรอีกข้าจะให้ให้หมดเลยอย่ากดดันข้าให้มันมากนักนะกระต่ายจะกัดคนเมื่อมันถูกกดดัน ทุยทุยทุยข้าไม่ใช่กระต่ายเสี้ยหน่อยสรุปแล้วเจ้าคิดออกหรือยังว่าจะเอายังไง เจ้าเด็กนี่ทำอะไรกันเจ้านั่นทำให้นายน้อยเฉินปฏิบัติกับเฉินเฉียนสารเยี่ยงนั้นได้อย่างไร เมื่อเห็นว่านายน้อยเฉินเคารพเขามากเพียงใดข้าเกรงว่าเขาจะเป็นคนที่น่าทึ่งกว่าที่คิดไว้ อย่างดีนะที่พวกเขาลืมข้าไปแล้ว ข้าคือนายน้อยแห่งเฉียนหวงเทียนเซี่ยขอเรียนถามได้หรือไม่ว่าท่านเป็นใคร เจ้าไม่คู่ควรจะรู้นามของข้าชั้นสามแห่งนี้ไม่ใช่ที่ที่สุนัขกับแมวจะเข้ามาได้หรอกนะออกไปเสียก่อนที่ข้าจะมีน้ำโห ดูเหมือนว่าชื่อเสียงของเจ้าในฐานะเฉียนหวงเทียนเซียจะใช้ไม่ได้นะ ในบรรดาคนรุ่นเดียวกันในโลกนี้น้อยคนนักที่กล้ากล่าววาจาเช่นนี้กับข้า เอ่ยนามออกมาเสียนายน้อยเช่นข้าจะไม่สังหารคนที่ไม่รู้จักแม้กระทั่งนามหรอกนะ เฮ้อ พยัคฆ์ทองเจ้าคือลัวเทียนจงเจ้าสลาแห่งการต่อสู้งั้นหรือ ที่แท้ก็สลาแห่งการต่อสู้อีกแล้วหรือ ตอนนี้เจ้าก็จำนายน้อยผู้นี้ได้แล้วยายจึงไม่รีบใส่หัวไปอีกล่ะ คนผู้นี้เป็นใครกันถึงกับบรรลุขอบเขตบรรพบุรุษทั้งที่อายุยังน้อยเพียงนี้ เขาคือบุตรนอกสมรสของลินหลางเว่ยเทียนเจ้าศาลาแห่งการต่อสู้เขาใช้นามสกุลของแม่เขาใหญ่วันนี้ข้าโชคร้ายนักนะแม้ว่าเฉียนหวงเทียนเซี่ยจะไม่ได้เกรงกลัวศาลาแห่งการต่อสู้แต่ว่าข้านะข้าเอาชนะหลัวเทียนจงไม่ได้หรอก บังอาจซุบซิบเรื่องของนายน้อยผู้นี้หรือไปซะ เจียงเฉินข้าหาใช่คู่ต่อสู้ของเขาไม่เจ้าจัดการเขาให้ทีสิแล้วข้าจะจ่ายให้อย่างงามเลย ราคามิตรภาพเอาเป็นศิลาวิญญาณระดับสูงสุดสิบล้านก้อนแล้วกัน ตกลงก็ได้ เทียบกับหน้าตาของเฉียนหวงเทียนเซี่ยแล้วนับว่าไม่เท่าไหร่นักหรอก รับปากแล้วอย่าลืมใช้หนี้ละ ข้อตกลงเสร็จแล้วนี่มองข้างหน้าสิมองข้างหน้า เจ้าเป็นใครกันกล้าดีอย่างไรมาขวางการต่อสู้ระหว่างข้ากับเขานะ เจ้าเด็กที่ขอบเขตต่ำกว่าข้าสามารถสยบจิตวิญญาณของข้าได้ ข้า เขาเป็นญาติข้าเองละผู้สืบทอดแห่งวัดธงเทียน เจ้าเด็กนี้ยังจำตัวตนที่ข้าสร้างไว้เมื่อตอนนั้นได้ด้วยหรือ วัดธงเทียนหรือไม่เห็นจะเคยได้ยินเลยพวกนี้ระนามร่นหาที่ตายงั้นข้าจะช่วยให้เจ้าสมหวังเอง เจ้าคิดว่าเจ้าไร้เทียมทานหรืออย่างไรรำพังเจ้าไม่มีคุณสมบัติจะมาสังหารข้า คุณชายทั้งสอง นี่มัน ร้านเล็กๆของข้าไม่อาจรองรับพวกท่านไหวหรอกนะยายพวกท่านจึงไม่ไปสู้กันข้างนอกล่ะ เจ้าคือสาวงามอันดับหนึ่งแห่งเมืองเปยกูหน้าหลานเหมยเอ๋องั้นหรือก็สวยอยู่นะเห็นแก่เจ้าเรื่องวันนี้ข้าจะไม่ถือสาแล้วกัน โอหัง ไม่เป็นไรเปิดประตูทำธุรกิจผู้มาเยือนย่อมถือเป็นลูกค้าในเมื่อคุณชายท่านนี้เต็มใจที่จะสงบสติอารมณ์ลงงั้นก็ช่างมันเถอะ องครักษ์ที่ยืนอยู่เบื้องหลังนางคือขอบเขตจักรพรรดิแห่งความมืดหรือดูเหมือนว่าวันนี้ข้าคงไม่อาจใช้กำลังได้ มีจักรพรรดิแห่งความมืดเป็นองครักษ์หน้าหลันเหมยเอ๋อผู้นี้น่าสนใจยิ่งนัก คุณชายทั้งสองไม่กล่าวอันใดเลยคิดอันใดอยู่หรือเปล่า ไม่สู้แล้วไม่สู้แล้วอย่างที่ข้าบอกไปนั่นแหละ รับเงินคนอื่นแล้วช่วยขจัดพิษภัยข้านี้ช่างเป็นคนดียิ่งนัก ข้าหาได้ต้องการจะสู้ไม่ในเมื่อแม่นางเอ่ยปากแล้วย่อมไม่มีปัญหา เช่นนั้นข้าก็ขอขอบคุณคุณชายทั้งสองที่เห็นแก่หน้าเหมยเอ๋อผู้นี้ แม่นางเหมยเอ๋อเลิกคุยเล่นกันเถอะข้าได้ยินมาว่าจอกที่แตกหักขายในร้านนี้ล้วนเป็นของมีตำหนิสุราที่ท่านชงเองกับมือต่างหากที่เป็นจอกที่แตกหักที่แท้จริง ข้าไม่แน่ใจว่าจะโชคดีพอจะได้ริมรสสุราชั้นเลิศที่ท่านชงเองกับมือหรือไม่ สุราที่ข้าชงเองกับมือนั้นเกรงว่าคุณชายจะไม่อาจจ่ายไหว หนึ่งจอกต่อศิลาวิญญาณระดับสูงสุดสิบล้านก้อนทุกท่านเชิญบริการตัวเองก็แล้วกัน เดี๋ยวจะมีคนนำข้าสุรามาให้ข้าข้าหวังว่าสุราของแม่นางจะไม่ทำให้ข้าต้องผิดหวังนะ ไอ้หนูศิลาวิญญาณระดับสูงสุดสิบล้านก้อนเจ้าจ่ายไหวหรือเปล่า ข้าเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเจ้ากล่าวว่าจะจ่ายให้สำหรับทุกอย่างที่ข้าดื่มกินไม่ใช่หรือ แน่นอนข้าจะผิดสัญญาได้อย่างไร หนีเจ้าดาวร้ายนี่ไม่พ้นจริงๆเฮ้ยวันนี้ข้าหมดตัวแน่เลย แม่นางหน้าหลันเงินค่าสุราวันนี้หลังจากนี้เชิญมาเรียกเก็บที่เฉียนหวงเทียนเซี่ยได้ เชิญพี่เฉิน งั้นข้าไม่เกรงใจนะ สุรานี่มัน ทะลวงคัน ขอบเขตปรมาจารย์ขั้นกลางหรือทะลวงขั้นเร็วไปหรือเปล่า เป็นไปได้อย่างไร แต่ว่าเจ้าก็ยังหาใช่คู่ต่อสู้ของข้าไม่ ทะลวงขั้นแล้วอย่างไรยังไม่บรรลุเกินขอบเขตปรมาจารย์เลยไม่ใช่หรือ ดูเหมือนว่าข้าจะไม่อาจสลัดชื่อวัดธงเทียนออกได้แล้ว จอกที่แตกหักที่แม่นางเหมยเอ๋อชงเองกับมือสมคำร่ำลือจริงๆหนึ่งจอกล้มละลายหนึ่งจอกทะลวงขั้นเพียงแต่ไม่อาจทราบได้ว่า สุราแก้วนี้ชงอย่างไรและใช้สิ่งใดในการชงงั้นหรือ แน่นอนว่าต้องชงกับน้ำนะสิ แม่นางล้อเล่นกันพอแล้วกระมังกล่าวตามตรงเฉียนหวงเทียนเซี่ยสนใจสูตรการชงจอกที่แตกหักส่วนราคานั้นแล้วแต่ท่านจะเรียกเลย แม่นางหน้าหลาน ข้าชิงหยุนจงยินดีจ่ายราคาที่สูงกว่าสำหรับสูตรจอกที่แตกหัก นิกายกระบี่เขียวก็เช่นกันแม่นางตราบใดที่ท่านยินดีขายสูตรแก้วที่แตกหักสมาคมนักล่าจะให้ท่านเสนอราคามาและแต่งตั้งท่านเป็นผู้อาวุโสของสมาคมอีกด้วย แม่นางแม่นางหน้าหลาน แม่นางเหมยเอ๋อท่านรู้วิธีเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับท่านใช่หรือไม่ <sighs> หลัวเทียนจงผู้นี้เจ้าเล่ห์และหญิงยโสดังที่ข่าวลือว่าจริงๆช่างน่ารำคาญเสียจริง สูตรของจอกที่แตกหักอะไรงั้นหรือวิธีชงเนี่ยหงนี้วิธีทำจอกที่แตกหักนี่นะ หากพวกท่านอยากได้สูตรเหตุใดไม่ออกไปถามโลงกลั่นสุราเล่า หน้าหลันเหมยเอ๋ออย่าคิดว่าเจ้าจะล้อข้าเล่นได้เพียงเพราะเจ้ามีขอบเขตจักรพรรดิอยู่เบื้องหลังนะต่อหน้าข้าจักรพรรดิแห่งความมืดนั้นไม่มีค่าอันใดเลย ไม่ใช่ว่าเจ้ากลัวข้าจะมีเงินไม่พอจ่ายหรอกใช่หรือไม่ข้าคือบุตรชายของลินล้างเว่ยเทียนเจ้าแห่งศาลาแห่งการต่อสู้หลัวเทียนจงเฉียวนะ ตราบใดที่เจ้ายินดีมอบสูตรจอกที่แตกหักข้าจะให้ศาลาแห่งการต่อสู้สาขาเมืองเปยกูทำสัญญาแต่งตั้งเจ้าเป็นภรรยาข้า ช่างกล้าหาญยิ่งนักถึงได้รนหาที่ตายเช่นนี้